พ่อเราเป็นห่วงเหมียวเอ้ยไปไหนมาฮะ เพื่อนๆเอ้ยเขามีลูกอยู่4ตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ย เหลืออยู่2ตัวครับเพื่อนๆดู ไม่รู้อีก2ตัวโดนพี่เหลือมกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมมาตามหา2อาทิตย์ ไม่เจอครับเพิ่งเจอวันนี้ครับเพื่อนๆโอ้ยผมเราสงสารดู ลูกเขากินนม2ตัวเนี่ย ปกติเขาจะวิ่งหนีผมนะแต่วันนี้เขาไม่วิ่งหนีสงสัยเขาหิวอ่ะแล้วว่าไม่มีอะไรมาฝากเลยเหมียวเอ้ยพ่อมาตามหา หนูไปไหนลูก หนูหายไปไหน2อาทิตย์ฮะ ดูนอนให้ลูกกินนมเพื่อนๆเอ้ยดูผมแล้วสงสารเลย แล้ววันนี้ไม่มีอะไรมาฝากเขาเลย เจ้าเหมียวเอ้ยพ่อเราสงสาร สองอาทิตย์เลยมาตามหาก็ไม่เจอดูไปไหนมาเหมียว หนูไปไหนมาลูก พาลูกไปไหนมา เป็นห่วงเนี่ย โอ้ยแล้วพรุ่งนี้ ได้ ปลาทูมาฝากแกเจอไหมเนี่ย ดูเพื่อนๆเอ้ยเขามีลูกอยู่4ตัวนะเพื่อนๆแต่หายไป2ตัวนะไม่รู้หายไปไหนดูเขากอดลูกเขา โอ้ยหัวอก รักลูกดูหัวอกแม่ดูแลลูก โอ้ยโอ้ย คือแมวกลุ่มนี้ครับเพื่อนๆผม ซื้อปลาทูมาเลี้ยงเขาตั้งแต่เขาอยู่ในท้องเพื่อนๆไป